นิทานเรื่องปลาจอมโอ้อวด ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เป็นรุกขเทวดาอยู่ที่ฝั่งคงคา ครั้งนั้นมีปลาสองตัวอยู่แม่น้ำคงคาตัวหนึ่ง อยู่แม่น้ำยมุนาตัวหนึ่ง ทุ่มเถียงกันด้วยเรื่องรูปร่างหน้าตา ว่าตนสวยฝ่างามฝ่า เห็นเต่าว่ายน้ำมาจึงให้ช่วยตัดสินให้ โดยต่างฝ่ายต่างถามเต่าว่า ตนงามกว่าอีกฝ่ายใช่ไหม เต่าตอบว่า ปลาตัวที่อยู่แม่น้ำคงคาก็งาม ตัวที่อยู่แม่น้ำยมุนาก็งาม แต่เรางามยิ่งกว่าเจ้าทั้งสองเสียอีก ปลาทั้งสองกล่าวว่า เจ้าเต่าตอบไม่ตรงคำถาม ผู้สรรเสริญตนเองเราไม่ชอบเลย ผู้สรรเสริญตนเองจะใช้ได้ที่ไหน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนไม่มีมักชอบโอ้อวด